บุกโอ้ยโดนผึ้งต่อยเข้าไปโอ้ยอาการดียังทุกคนอ่ะพอได้ยังเออถ้าพอได้แล้วมาคุยหลังเกมกันหน่อยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกมนี้ครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วทำได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนกลับมาครับเสมอกับเจ้าถิ่นไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่เกมโคตรมันสนุกมากนะครับเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้บ้างมาเรียกว่าคุยกันหลังเกมกันหน่อยครับกับคลิปนี้ครับเก่งหลังเกมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับและคลิปนี้ครับเก่งหลังเกมนะครับเกมที่อาร์เซนอลครับบุกไปเยือน Gtech Community Stadium ของเบรนท์ฟอร์ดครับแล้วก็แบ่งกันคนละหนึ่งแต้มนะครับแต่ว่าเป็นแต้มที่ หูซีดปากเลยอ่ะผมพุ่งตรงนะก่อนเกมเนี่ยก็คาดแหละว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเจ้าถิ่นเนี่ยไม่ไม่ยอมอาร์เซนอลแน่นะครับว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเขาก็ไม่ได้มีชนะติดหลังอะไรไม่ต้องกลัวอะไรนะครับลุยได้เต็มที่นะครับแล้วก็เกมมันน่าจะเปิดแลกกันสนุกซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าที่ผิดคาดก็คืออาร์เซนอลทำไม่ได้ครับแต่สุดท้ายก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงนะว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนะครับคลิปนี้ชวนทุกคนเป็นเซียนหลังเกมกันหน่อยนะครับมาคุยมาถกกันหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมมีบทสัมภาษณ์แบบจัดเต็มนะครับอาร์เตต้านี่ถึงขั้นเรียกว่าควันออกหูเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับบทสัมภาษณ์ของเหล่าบรรดานักเตะด้วยนะนะครับก็จะมีบางคนก็แล้วกันมีเดคเคนไรส์มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเดวิดรายานะครับอดีตเด็กเก่าของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็พูดถึงเกมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ องค์ประกอบต่างๆนานาสถิติด้วยมีสถิติอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็สถานการณ์การลุ้นแชมป์ต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงในคลิปนี้กันแล้วกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดยไข่กรูมิ่งนี่ครับเครื่องเล็มขนน้องชายนะครับเป็นเครื่องเล็มขนอเนกประสงค์นี่นี่นี่อ่านี่นะครับก็เป็นเครื่องที่ผมใช้ เป็นประจำละนะครับก็สามารถที่จะเล็มขนน้องชายเราได้เพื่อความสะอาดสะอ้านไม่ให้มีแบคทีเรียนะครับแล้วก็จริงๆมันสามารถใช้เล็มขนได้ทั่วทุกร่างกายเลยนะทั้งสัดส่วนเลยนะนะครับก็สามารถที่จะ ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเพราะเนี่ยครับมีแกะมาแบบนี้เลยแล้วก็ใช้น้ำล้างได้เลยนะครับมันเรียกว่าไม่ไม่ไม่มีแบบไฟดงไฟดูดแล้วก็ใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยี Safe-Tech นะครับทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเราไม่บาดแน่นอนนะอ่ะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยตอนนี้เข้ามาพร้อมกับเนี่ยครับ cleanser ครับนี่ cleanser cleanser นะครับเอาไว้ทำความสะอาดน้องชายทำได้ทำความสะอาดได้ทุกวันอันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมใช้ทุกวันเลยนะครับก็เป็น cleanser ที่ผมชอบมากนะมีค่า พี เอช ที่เหมาะสมกับน้องชายเราแล้วก็ มีกลิ่นหอมนะเพราะเขาใส่น้ำหอมอ่อนๆมาให้นะครับมีตอนนี้มี สอง กลิ่นนะครับมี สอง สีให้เลือกนะครับก็สามารถไปจับจองกันได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นรับวาเลนไทน์ครับนะฮะน้องชายสลาดล้ำลึกใช้ได้ทุกวันนะครับนะก็สามารถที่จะซื้อคู่กันในราคาที่น่ารักกว่านะครับก็มีโปรโมชั่นจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ใครกำลังจะซื้อเป็นของขวัญให้แฟนนะครับผมบอกเลยว่าดี very good ผู้หญิงก็ใช้ได้นะนะครับซื้อมาใช้คู่กันก็ได้ไม่ติดนะครับก็สามารถที่จะจับจองกันได้นั่นเองนะอ่ะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ซื้อเอาไว้ติดตะกร้าไว้ในโพสต์นี้ก็แล้วกันนะครับ ผมขอเริ่มต้นกันที่ line up กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง สอง ทีมครับ ทางฝั่ง เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีเซอร์ไพรส์หนึ่งตำแหน่งก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันวันนี้เป็นตัวสำรองนะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านเคเลเฮอร์นะครับแล้วก็กองหลัง สี่ คนครับมี คาโยเด้ครับเป็นแบ็คขวาซ้ายเป็นริโก้เฮนรี่นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟครับเป็นคริสโตเฟอร์อาร์เจอร์ครับจับคู่กับแฟนเดนเบิร์กนะครับแล้วก็กองกลางครับโอ้โหตัวนี้ถือว่าวันนี้โดดเด่นมากครับเจเนลนะครับเป็นห้องเครื่องคนสำคัญเลยนะครับจับคู่กับ ยามูริกนะครับแล้วก็มีทางด้านของมัตติสเจนเซนเป็น playmaker ซ้ายเป็นลูอิสพอตเตอร์นะครับคีนลูอิสพอตเตอร์นี่วันนี้โอ้โหพลิ้วมากนะครับโดยเฉพาะริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ออตาร่าเป็นฝั่งขวาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าครับไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆครับก็คืออีกอร์เตียโก้ครับโอ้โหมันใหญ่มันหนามันตันมันโอ้โหมัน มันเอารัศมีแขกูแบบ ปาดเหงื่อเลยนะครับและยิ่งจะปาดเหงื่อเพิ่มไปอีกครับเมื่อ line up สิบเอ็ดผู้เล่นจริงๆวันนี้ของอาร์เซนอลไม่มีวิลเลียมซาลิบาด้วยนะครับไปดูเลยครับอาร์เซนอลครับมาในระบบเก่งคือ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นเดบิดรายาครับกองหลัง สี่ คนครับขวาใช้เยเลนทิมเบอร์ซ้ายใช้อิงโกโลอิงกาบิเย่ครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาฟครับวันนี้มอสเคล่าเป็นตัวจริงแทนที่ซาลิบาที่ไม่สบายนะแล้วก็คู่กับกาเบรียลมาเกเยสนะครับกองกลางตัวรับใช้มาตินซูบิเมนดี้แล้วก็เดคเคนไรส์เป็น box to box นะครับวันนี้ไรส์โดดเด่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็ playmaker วันนี้เราใช้เอเซ่นะแต่ว่าเอเซ่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่โอ้โหได้โอกาสแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ สร้างสรรค์ให้มันแบบเป็นประตูให้มันเป็นแบบโอกาสที่แบบจะๆจังๆได้นะครับแนวรุกครับโนนี่มาดูเอเก้ยืนขวาครับซ้ายเป็นเลโอนทรอสซาและศูนย์หน้าตัวเป้าวิกตอร์เยอเคเรสครับก็ถือว่าเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ ก็ไม่แย่นะจริงๆผมว่าตัวที่ลงมาแทนตัวหลักเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นตัวจริงได้ด้วยนะครับคริสเตียนมอสเกล่าก็ไม่ได้แย่นะมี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 สถานการณ์ที่ทำได้ดีแล้วก็ทำได้น่าเป็นห่วงนะครับอ่ะไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับเกมนี้เนี่ยครึ่งเวลาแรกครับถือว่า คู่คี่สูสีแต่ผมอ่ะยกให้เบรนท์ฟอร์ดอ่ะดูดีกว่าหน่อยๆนะครับในเรื่องของจังหวะจากโคนโดยเฉพาะการจบสกอร์การขึ้นมาเล่นเกมรุกใส่อาร์เซนอลนะครับรูปเกมก็จะเป็นอาร์เซนอลตั้งเกมนะครับ ครองบอลนะครับแล้วก็ป้อพยายามหาช่องซ้ายช่องขวาช่องหน้าช่องหลังนะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดรอจังหวะสวนกลับโดยใช้ความใหญ่ความเร็วของออตตาร่านะครับโดยใช้ความหนาของไอเตียโก้นะครับอีกอร์เตียโก้เนี่ยนะครับเป็นตัวเป็นตัวทำลายแนวรับของอาร์เซนอลแล้วก็มีลุยส์พอตเตอร์เนี่ยที่มีความคล่องแคล่วเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งอาวุธของเขานะครับซึ่งก็ทำได้ดีเลยนะครับมีจังหวะไล่มา pressing นะครับมีจังหวะที่เดบิดรายา เออไม่รู้เป็นอะไรวันนี้มีออกออกอาการเหวอเหวอหน่อยๆนะครับแล้วก็มีออกบอลพลาดอยู่จังหวะหนึ่งนะครับเออเป็นเกมรุกของเจ้าถิ่นก่อนนะเล่นใส่อาร์เซนอลแล้วก็อาร์เซนอลก็ตัดได้เดบิดรายาก็คว้าบอลมาได้แล้วก็จะสวนกลับเร็วนะครับให้เดคแคนไรซ์ แบบจะเล่นรีบเล่นอ่ะให้เดคแคนไรซ์โยนบอลเร็วๆให้เดคแคนไรซ์ไรซ์ก็พยายามจะเล่นต่อนั่นแหละแต่ว่าน่าจะเป็นยาเนลนะครับยาเนลที่ที่มา ที่มาฉกบอลใส่ไอ เดคแคนไรซ์ได้เพราะว่าแบบเหมือนอยู่ข้างหลังกันเลยอ่ะคือ ลูกลูกเนี้ยจะโทษคือมันต้องรับผิดชอบเป็นคนละครึ่งก็แล้วกันแต่ผมคนที่ต้องรับผิดชอบหน่อยๆก็คือเดวิดรายาซึ่งคุณต้องเห็นเพื่อนก่อนต้องดูเพื่อนก่อนว่าพร้อมเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไรซ์จะวิ่งไปรอรับบอลแต่ว่า มีคู่แข่งตามประกบอยู่พอจ่ายไปปุ๊บก็เสียปั๊บเลยนะครับแล้วก็ครอสกลับเข้ามาโอ้โหอีกอร์เตียโก้แม่งมงแบบ ปุ้งนะครับใครเห็นก็ว่าหายครับแต่เดวิดรายาครับรีบวิ่งจากการเสียตำแหน่งตรงนั้นน่ะกลับมาประจำการตรงประตูแล้วก็เซฟได้อย่างเรียกว่ามหัศจรรย์เลยก็เรียกว่าทำเองพลาดเองแล้วก็มาแก้งานเองโอ้โหนะครับช็อตนี้ไม่รู้ว่าจะด่าหรือจะชมดีนะแต่ว่าสุดท้ายรอดตัวครับครึ่งแรกจบกันอยู่เสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับครึ่งหลังครับอาร์เซนอลส่งกัปตันตัวจริงลงมาครับท่านก็คือมาร์ตินโอเดกาลงมาแทนเอเบริชีเอเซ่ครับก็ถือว่าแทนตามตำแหน่งเลยนะครับก็ขาดคนสร้างสรรค์เกมนะครับอาร์เตต้าก็มองว่าเฮ้ยมันต้องเอาโอเดกาดมาสร้างสรรค์ก็ดีขึ้นจริงๆนะครับในมิติของการสร้างสรรค์เกมเยเคเรสวันนี้ตั้งใจเล่นมากมีจังหวะช่วยเกมรับมีจังหวะตันกับแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดอะไรพวกนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหวิธีการของเบรนท์ฟอร์ดที่เข้าทำใส่อาร์เซนอลเนี่ยก็ค่อนข้าง ค่อนข้างดีเลยนะครับเเกมมันก็ดำเนินต่อมานะครับ รูปเกมเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆครึ่งแรกแต่ว่าความแตกต่างโคตรมันคือมันเข้มข้นขึ้นนะครับทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตั้งใจเล่นลูกตั้งเตะโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะลูกทุ่มนะครับโดยเฉพาะลูกทุ่มนะไอ้กาโยเด้เนี่ยโหแม่งทุ่มแบบ ได้เสียเลยนะครับแล้วก็ลูกเตะมุมนะครับที่มีการประกบเดบิดรายาจนขั้นแบบ ผู้ตัดสินต้องเรียกว่ามาดูบ่อยๆว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ห้ามทับกันอะว่าง่ายๆนะครับแล้วดาบิดรายาเองก็เรียกว่าสูญเสียตำแหน่งในกรอบเขตโทษเลยก็ว่าได้มีหลายๆจังหวะเนี่ยเรียกว่าโดนคู่แข่งเนี่ยที่ตัวใหญ่ๆหนาๆเนี่ยขึ้นมาตันมาอัดอยู่หลายทีนะครับแล้วก็แต่ก็สุดท้ายก็ยังทำได้ดีนะไม่ไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรนะครับจนแล้วจนรอดครับอาร์เซนอลมาได้ประตูขึ้นนำก่อนครับในนาทีที่หกสิบเอ็ดครับเป็นลูกเปิดของ อินกาบิเย่นะครับครอสเข้ามาแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ครับหม่งสวนทางคือโหม่งเนี่ยไม่ได้แรงมากแต่ทิศทางดีมากครับทำให้อาร์เซนอลนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ถึงตรงนี้ใครเห็นก็เรียกว่าเฮ้ยเอาเว้ยประตูแรกมาแล้วเว้ยสถานการณ์โอเคแล้วเว้ยนะครับน่าที่จะคว้าสามคะแนนได้ไม่ยากครับแต่ครับหลังจากนั้นครับโอ้โหเบรนท์ฟอร์ดครับเรียกว่าดาหน้าบุกอาร์เซนอลอย่างบ้าคลั่งนะครับทั้งจากลูกเตะมุมนะครับแล้วก็พยายามเล่น open play นะครับแต่ว่าอาร์เซนอลก็ยังเหนียวนะครับยังสามารถที่จะบล็อกลูกยิงหรือว่าป้องกันปัดป้องได้แต่ครับจนแล้วจนรอดครับนะฮะก็เสียประตูจริงๆนะครับใน ลูกลูกทุ่มนะจุดเริ่มต้นมันมาจากลูกทุ่มนะครับ ทุ่มไกลยาวๆมาฟึบนะครับแล้วก็ให้ เซนเตอร์แบ็กครับที่มีความใหญ่ความหนาอย่างฟานเดเบิร์กครับก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรครับมงเช็ดไปให้คีนลุยส์พอตเตอร์ทำประตูครับก็ทำให้เป็นประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ไม่กี่อึดใจเองนะประมาณสัก ประมาณสักสิบนาทีนะครับก็อาร์เซนอลนาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดมาตีเสมอนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับหลังจากนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่างานสนุกเลยครับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ส่งไอ้จอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมาส่งดัมสการ์ดลงมานะครับขณะที่อาร์เซนอลก็มีบูกาโยซาก้าอยู่ในสนามนะครับแล้วก็เรียกว่ามีโอกาสซัดประตูกันนัวกันเลยนะครับส่งกาเบรียลมาตินเนลลี่ลงมาส่งริคาโดคาราฟิโอลี่ลงมาคืออาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่อยากเสมอเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่อยากเสมอด้วยเหมือนกันเฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยนะครับคือเจ้าถิ่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเล่นในบ้านเนี่ยเขาเล่นเอาใจแฟนบอลอยู่แล้วนะครับไม่คิดจะมาเล่นเกมรับอยู่แล้วแต่ว่าพื้นที่ก็เปิดนะไม่ใช่ไม่เปิดนะครับมันมีจังหวะหนึ่งครับทางด้านกาเบรียลมาตินเนลลี่ครับได้หลุดไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ได้ยิงเหน่งๆนะครับแต่ว่าติดเซฟครับผู้รักษาประตูครับเคเลเฮอร์เซฟได้อย่างมหัศจรรย์นะครับทำให้ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับแล้วก็ แล้วก็มีอีกหลายจังหวะนะที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบุกเข้ามามีจังหวะหนึ่งคริสเตียนมอสเกล่าเหมือนจะพลาดไปแล้วนะครับแล้วก็โดนทางด้านอีกอร์เตียโก้เนี่ยกำลังจะไปล่อเป้านะครับแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็มาแก้งานได้สำเร็จอะไรแบบเนี้ยหรือมีจังหวะเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายโดนปฏิเสธโดยแนวรับโดนปฏิเสธโดยผู้รักษาประตูนะครับแหมแต่ว่าก็จบกันไปเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนั่นเองครับไปดูบทสัมภาษณ์อย่างรวดเร็วเลยครับโหวันนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บที่มันเนื้อเนื้อเน้นๆให้นะครับอาร์เตต้าครับบอกหลังเกมว่าผมคิดว่าเกมนี้มีหลายจังหวะในช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีแรก เราขาดความนิ่งแล้วก็ขาดความสุขุมในการควบคุมเกมนี้ให้ดีนะครับหลังจากนั้นเราเริ่มเล่นในแบบของเราได้ดีมากขึ้น เราครองบอลในแดนของพวกเขาได้มากขึ้น สร้างสถานการณ์ที่ดีได้หลายครั้งแต่นะครับยังไม่มีโอกาสจะจะจริงๆนะครับแล้วก็ครึ่งหลังครับวิธีที่เราเริ่มต้นได้ดีนะครับเราดูอันตรายขึ้นการต่อบอลการเข้าทำการกดดันแนวรับ แล้วก็ผู้รักษาประตูของพวกเขาเราทำได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ยังขาดความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้าย จนแล้วจนรอดเราได้ประตูขึ้นนำแล้วก็เกมก็อยู่ในการควบคุมของเรา แต่ครับการเจอกับทีมเบรนท์ฟอร์ดการเจอกับทีมแบบนี้เนี่ยแค่นั้นมันไม่พอครับ พวกเขาต้องการจังหวะเดียวครับ เราทำฟาวล์แบบไม่จำเป็น เราถูกแทงทะลุช่อง พวกเขากดดันเรามากขึ้น เราเคลียร์บอลได้ไม่ดี สุดท้ายเขาได้บอลทุ่ม แล้วก็นำไปสู่ประตูนะครับ อันนี้ผมเติมให้นะนะจากนั้นเนี่ยเรา ต้องภาวนาว่าไม่ไม่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ เพราะพวกเขาเก่งมากกับสถานการณ์แบบนี้ไอ้พวกโกลาหลในในรอบๆกรอบเขตโทษบอลมันป้องกันได้ยากอะไรเงี้ย คือช่วงจังหวะชุลมุนทุ่มมาบอมมา แล้วก็สุดท้ายเป็นประตูอะไรแบบนี้นะครับ เราพูดกันก่อนเกมแล้วว่าถ้าเราชนะที่นี่เนี่ยเราต้องป้องกัน กรอบเขตโทษด้วยชีวิต เราต้องเคลียร์บอลให้ขาด เพราะว่าจะมีผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดอยู่ตรงนั้นเยอะมาก เราไม่ได้เคลียร์บอลใน ในหนึ่งจังหวะนะจริงๆ เราต้องให้เครดิตพวกเขาด้วย หลังจากนั้นเนี่ยเกมมันเปิดมากขึ้น แล้วก็มีการ transition เกมขึ้นลงเนี่ยบ่อยครั้ง จึงมีโอกาส พวกเขามีโอกาสจะจะครั้งหนึ่งนะครับ มีโอกาสแบบ big chance ครั้งหนึ่งนะครับ และอีกครั้งจากการเคลียร์บอลเซฟชีวิตท้ายเกมของเดคเคนไรส์โอ้โหเออจะมันมีจังหวะนี้ด้วยนะครับไรส์ช่วยชีวิตในช่วงท้ายเกมนะครับขณะเดียวกันเราก็มีจังหวะสวนกลับดีๆ สอง ครั้งนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นประตูสุดๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการหลุดเดี่ยวของกราเบรียลมาติเนลลี่ปกติอาร์เตต้าไม่ค่อย mention แบบนี้นะ อันนี้คือ mention แบบถึงเลยว่าจังหวะนี้คนนี้น่าทำประตูได้นะครับ นักข่าวจี้ถามเลย จังหวะนั้นน่ะควรเป็นประตูใช่ไหมนะครับอาร์เตต้าบอกว่าใช่ จังหวะแบบนี้คุณต้องทำให้ได้ นี่แหละคือฟุตบอล ผู้รักษาประตูก็สามารถตัดสินในสิ่งที่เขาทำได้ แต่ถ้าคุณอยากชนะใน Premierleague นะครับ จังหวะแบบนี้ต้องเด็ดขาดมากกว่านี้ ซึ่งวันนี้เราขาดสิ่งนั้นนะครับ ไม่ได้ว่าน้องนะ ผมเท่าที่ผมฟังดูนะ ไม่ได้ว่าแบบไม่ได้ด่าว่าแบบมึงแม่งกระจอก มึงแม่งไม่เก่งไม่ใช่นะ แต่ก็เหมือนว่าใช่จังหวะก็พูดตรงไปตรงมาว่าไอ้จังหวะตัดสินแบบนี้ คุณต้องทำให้ได้นะครับ และเมื่อทำไม่ได้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะอ่ะแล้วก็นักข่าวก็ถามรายละเอียดของเกม คือเหมือนแบบลดอุณหภูมิลงมาหน่อยนะแบบใจเย็นมาใจเย็นมาใจเย็นมานะครับบอกว่าเฮ้ยการเปลี่ยนตัวเป็นยังไงบ้างช่วงพักครึ่งนะครับอาร์เตต้าบอกว่าเพราะจากรูปแบบของที่เบรนท์ฟอร์ด press เนี่ยเราต้องการผู้เล่นอีกสไตล์หนึ่งเพื่อสร้างปัญหาให้กับพวกเขามากขึ้นเราคิดว่าผมคิดว่ามาตินก็คือมาตินโอเดกาดนะ น่าจะทำได้ดีกว่านะครับก็เลยเปลี่ยนอะไรแบบนี้เหมือนเพิ่มเกียร์ให้กับทีมนึงอีกทีมนึงอีกเกียร์นึงนะครับมีความอันตรายตามที่เราต้องการนั่นคือเหตุผลในการเปลี่ยนตัวครั้งนี้นะครับแล้วก็พูดถึงฟอร์มของเอเซ่ด้วยนะครับอาร์เตต้าบอกว่าผมคิดว่าเขามีช่วงเวลาที่ดีอยู่นะมันไม่ง่ายเลยเมื่อคุณย้ายมาสโมสรแห่งใหม่มันเป็นแบบนี้เสมอเพราะเมื่อคุณต้องเจอกับทีมที่ไม่ค่อยเล่นบอลกับพื้นพวกเขาคอยตัดเกมคอยหยุดจังหวะตลอดเวลาซึ่งสำหรับผู้เล่นแนวรุกหรือผู้เล่นเชิงสร้างสรรค์เนี่ยมันจะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะคือเอเซ่เขาจะเป็นสไตล์แบบ บอลติดเท้าหน่อยเล่นบอลกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สไตล์แบบคือถ้าโดนตันโดนอัดหรือบอลอยู่บนอากาศมันมันไม่ได้ลงมาเล่นอ่ะมันก็มันก็สร้างสรรค์ยากเนาะเออแล้วก็พูดถึงคู่แข่งครับว่าซิตี้เนี่ยกดดันไหมนะครับหลังจากที่เขาอัดฟูลแลมมา สามศูนย์ นะครับเอ่ออาจจะบอกว่าเราเคยเล่นหลังพวกเขาหลายครั้งในฤดูกาลนี้แล้วเราก็ชนะมาแล้ววันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นครับวันนี้เราขาดบางอย่างในการรับมือกับเบรนท์ฟอร์ดเองเรา เราต้องป้องกันหลายๆจังหวะให้ดีกว่านี้หรือป้องกันให้ไม่เกิดความให้มันไม่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกคุณไม่ควรปล่อยให้เขาพวกเขามีโอกาสหรืออยู่เฉยๆแล้วคาดหวังคู่แข่งจะมีของเท่านี้นะครับสรุปวันนี้เราทำได้ไม่ดีพอไม่เกี่ยวอะไรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหชัดเจนนะครับอ่ะแล้วก็มองในแง่บวกนะครับมีแบบ มุมมองดีๆอะไรกับเกมนี้บ้างได้ไหมนะครับอาร์เตต้าบอกเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เก่งมากครับเพราะเมื่อจำเป็นต้องเล่นบอลจากด้านหลังพวกเขาทำได้ดีเสมอมีหลายพื้นที่ที่เขา press สูงและมีหลายพื้นที่ในการ press สูงที่พวกเขาแก้แก้สถานการณ์ได้นะครับพวกเขายอดเยี่ยมมากในจังหวะสวนกลับด้วยมีคุณภาพหลากหลายนะครับคุณต้องให้เครดิตพวกเขาด้วยนะครับอ่ะก็มองในแง่บวกก็คือเบรนท์ฟอร์ดเก่งมากนะครับพวกเขาสามารถดึงเกมไปสู่พื้นที่ตัวเองเล่นได้ถนัดถนัดนะครับเป็นทีมที่เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องให้เครดิตในสิ่งที่พวกเขาทำเพราะถ้าไม่มีสิ่งนี้พวกเขาคงไม่มีสถิติในบ้านและเป็น แล้วก็อันดับในลีกคงไม่ได้แบบอยู่บนครึ่งบนของตารางแบบนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะ พูดถึงการลุ้นแชมป์ไปเลยดีกว่านะครับ เอ่อ โหแม่งดีหมดเลยอ่ะผมเอาหมดเลยก็แล้วกันนะวันนี้ผมขอจัดเต็มหน่อยแล้วกันนะอาร์เตต้าถูกถามเรื่องของความนิ่งของทีมนะครับอาร์เตต้าตอบว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องทำครับเราต้องเตรียมตัวและพยายามชนะในทุกเกมสิ่งเดียวที่เราทำได้คือโฟกัสตรงนั้นเราต้องยกระดับทั้งในภาพรวมและรายบุคคลเพื่อให้ดีกว่าคู่แข่งในทุกๆสัปดาห์นะครับแม้จะเป็นแบบนี้และมันจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับนักข่าวก็จี้ถามเลยเรื่องการลุ้นแชมป์ปีนี้เป็นอย่างไรนะครับอาร์เตต้าบอกว่าผมเข้าใจนะว่าหลายคนมองว่าช่องว่างระหว่างคะแนนเนี่ยควรจะกว้างกว่านี้คือควรจากสามให้กลายเป็นหกอะไรแบบนี้ตอนนี้เราทำได้แค่สี่นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าถ้าถ้าเราแพ้ที่นิวคาสเซิลถ้าเราคง ตามหลังลิเวอร์พูลแปดแต้มนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม ดังนั้นถ้ามีคำว่าถ้ามาตลอด สิบ เดือนของการแข่งขัน เราคงต้องปล่อยวางและโฟกัสสิ่งที่ต้องทำนะครับและพยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็หลาย ๆ ครั้งเลยครับคือฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีคำว่าถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างโน้นนะครับเพราะถ้ามันมีคำว่าถ้าเนี่ย ใครก็เป็นแชมป์ได้ถูกป่ะอ่าถ้าอาร์เซนอลไม่แพ้แมนยูถ้าอาร์เซนอลเก็บสามแต้มกับลิเวอร์พูลได้ถ้านั่นถ้านี่ถ้าโน่นเนี่ยอ่าอันนี้อันนี้ผมเติมนะผมเติมนะก็ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้นะครับอ่ะนี่คือเอ่อ เอ่อกับไม่ใช่กัปตัน ผู้จัดการทีมนะครับมิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังเกมนั่นเองนะจะสังเกตว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างดุเดือดเล็กๆนะเพราะว่าอาร์เตต้าคงคาดหวังว่าต้องการเก็บสามคะแนนในวันนี้ให้ได้แล้วก็อย่างที่ผมคาดการณ์หรือว่าอย่างที่เราแฟนบอล เห็นกันเป็นประจำนะเกมที่แบบบุกใส่กันแลกใส่กันเนี่ยอาร์เซนอลมักจะทำได้ดีกว่าแต่วันนี้ ก็มีโอกาสแล้วด้วยแต่ทำไม่ได้นะครับนี่คือข้อแตกต่างที่เราไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้ในวันนี้นั่นเองนะครับไปดูนักบอลกันหน่อยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดคเคนไรส์ครับให้สัมภาษณ์ในหลังเกมนะครับไรส์เขาบอกว่าว่ากันตรงๆครับเราไม่ได้เรียงไม่ได้ไร้เดียงสาว่านี่จะเป็นเกมที่ง่ายพวกเขาเป็นทีมยอดเยี่ยมเขาอยู่อันดับที่เจ็ดของพรีเมียร์ลีกนะเว้ยอ่าผมผมเติมผมเติมนะอ่าและคีธแอนดรูเนี่ยก็ทำให้ทีมเล่นได้ดีมากๆพวกเขามีประสิทธิมีประสิทธิภาพกับสไตล์ของตัวเองและเราก็เตรียมตัวรับมือเอาไว้แล้วเพราะเพราะเราก็รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบอกตามตรงครับว่าแต้มนี้เนี่ยอาจจะเป็นแต้มที่มีค่ามากๆในช่วงท้ายฤดูกาลก็ได้นะครับสิ่งเดียวที่เราทำได้คือโฟกัสตัวเองเหมือนกับที่เราทำมาเรากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะครับผลงานก็ดีมากด้วยถ้าดูจากจำนวนเกมที่เราลงเล่นแล้วก็จำนวนเกมที่เราชนะทั้งฤดูกาลเราแพ้รวมทุกรายการแค่สามนัดเท่านั้นนะครับนะก็เรียกว่ามามาจูนดึงสติแฟนบอลด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยนะสำหรับ เดคแคนไรส์นะแล้วก็ยังบอกอีกว่ามองในแง่บวกนะครับ ดังนั้นผมจะขอมองในแง่บวกนะครับเราจะยืนหยัดไปด้วยกันทุกคนมีความหมายบนเส้นทางนี้จนกว่าจะถึงปลายทางหนทางมันยังอีกยาวไกลครับขอเพียงแค่เรามองโลกในแง่ดีเข้าไว้และแน่นอนครับเราอยากชนะเราอยากแสดงเห็นถึงศักยภาพในเกมนี้แต่สุดท้ายครับเราต้องกอดหนึ่งคะแนนแล้วก็เดินหน้าต่อไปสิ่งที่สำคัญคือเราต้องรักษาความสดทั้งในเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายให้อยู่ในจุดที่ดีต่อไปให้ได้นั่นเองนะครับนะก็จริงๆคือแปลแบบ ตรงๆอ่ะก็คือ ยังไงดีอ่ะไม่ต้องโลกสวยอ่ะพรีเมียร์ลีกมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้หมูขนาดนั้นอ่ะแล้วเบรนท์ฟอร์ดก็เก่งมากๆด้วยนะครับในในในการเจอกันเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับเจ็ดเลยนะเว้ยนะครับแล้วนี่คือเราไปบุกไปเยือนเขานะอ่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองโลกในแง่ดีว่าเฮ้ย ฤดูกาลนี้เนี่ยเราแพ้แค่สามนัดเองนะเว้ยนะครับเรายังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับเรายังโอเคอยู่แล้วก็ผมเติมแล้วกันเรายังนำอยู่ สี่ คะแนนนะครับอ่ะก็นี่เป็นมุมมองของ Declan Rice นั่นเองหลังจบเกมนี้นั่นเองนะครับ อีกคนหนึ่งแถมให้ครับเดวิดรายาครับผู้รักษาประตูครับก็ยอมรับว่าผิดหวังที่ทำได้แค่เสมอนะครับแต่ก็บอกว่าแต้มยังห่าง สี่ คะแนนก็ถือว่าโอเคเดวิดรายาบอกว่าใช่เราผิดหวังที่ทำได้แค่แต้มเดียว เราต้องสามัคคีกันการมาเยือนสนามของพวกเขาเป็นเรื่องยากเสมอ ก็คือการมาเยือน Gtech Community Stadium ของ Brentford เนี่ยนะครับ แต่เราต้องสามัคคีกันต่อไปครับ เรายังอยู่ในตำแหน่งที่ดีและเราจะสู้ต่อนะครับ มันโอเคนะครับ เราครองเกมส่วนใหญ่ในครึ่งแรกจนกระทั่งพวกเขาได้โมเมนตัมเราก็จัดการมันได้ดีด้วยนะครับ และทำประตูได้ในครึ่งเวลาหลัง ผมคิดว่านั่นเพียงพอแล้ว แต่พวกเขาก็เล่นได้อย่างอันตรายจากลูก set piece นะครับ และเราก็เสียประตูนะครับ เรามีโอกาสชนะในเกมนี้ แต่เราใช้โอกาสนั้นได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็คงพูดถึงจังหวะ ที่เราแบบ มีโอกาสได้สวนได้ยิงได้แลกกันคนละหมัดอะนะครับ เเราปรับเปลี่ยนบางอย่างในแง่ของการ pressing การครองบอลมันได้ผล เราครองเกมได้เกือบตลอดครึ่งหลัง พวกเขาสร้างลูกตั้งเตะ พวกเขาสร้างลูก set piece ได้ดีมากนะครับเออเตะครับ พวกเขาสร้างลูก set piece ได้มากนะครับ เรารู้ว่าพวกเขาเก่งในเรื่องนี้ และเรา แค่ต้องแข็งแกร่งกว่าในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ เรายังอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับนะฮะเราต้องโฟกัสตัวเอง เรายังมีเกม เอฟ เอ ครับในวันอาทิตย์นี้ แต่เราจะสู้กันต่อไปใน Premierleague ในวันพุธหน้านะครับอ่ะก็นัดถัดไปของอาร์เซนอลนะครับ จะเล่นเกม เอฟ เอ ครับกับวีแกนนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะ เวลาประมาณสักห้าทุ่มนะครับก็ลุยกันต่อไปนะครับคงจะได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน rotation ผู้เล่นด้วยนะ ก่อนที่จะไปลุยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันต่อนะอ่ะ ไปดูในเรื่องของคู่แข่งกันบ้างนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ผู้จัดการทีมของเบรนท์ฟอร์ดครับแอนดู คนคริสแอนดูนะครับก็บอกว่ามั่นคือคิดว่ากาเบรียลมาเกเยสควรโดนใบแดงในช่วงท้ายเกมนะ มันเป็นจังหวะในช่วงท้ายเกมครับ นาทีที่ประมาณสัก แปดสิบสาม ครับกาเบรียลมาเกเยสเนี่ยก็เรียกว่าไปทำฟาวใส่ออตตาร่านะครับ แต่ผู้ตัดสินจอห์นบรูคครับก็ไม่ได้ให้ใบเหลืองใบที่สองนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยไปทำฟาวใส่อีกอร์เตียโกโดนใบเหลืองมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยคือจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่ไปทำฟาวแล้วน่าจะโดนใบเหลืองที่สองอะไรแบบเนี้ยนะครับทางด้านคิดแอนดรูก็เลยบอกว่าผมพูดได้อย่างเต็มปากว่ามันควรเป็นเหลืองที่สองอย่างแน่นอน ตอนนั้นน่าจะเป็นนาทีที่ แปดสิบสอง ใช่ไหมนะครับดังนั้นเนี่ย มันย่อมสร้างความแตกต่างได้หากเรามีเวลาที่เหลือแล้วก็คู่แข่งเหลือสิบคนอะไรแบบเนี้ยนะครับก็โอดควรนิดนึงนะครับที่แม่น่าจะได้ใบแดงแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะเขาหวังชนะเลยนะไม่ได้หวังเสมอกับเรานะครับสำหรับคู่แข่งอย่างเบรนท์ฟอร์ดในเกมนี้ครับแล้วก็ไปดูสถิติหลังเกมกันหน่อยนะครับนี่คือครั้งแรกในรอบ ห้า ปีครับที่อาร์เซนอลไม่สามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดที่สนาม Gtech ได้นะตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก่อนหน้านี้ก็ผลงานดีตลอดเลยนะครับก็ที่ทำไม่ได้เนี่ยก็ เเนี่ยครับแพ้เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็แพ้ไป สอง ประตูต่อศูนย์นั้นผมจำได้เป็นนัดเปิดฤดูกาลเลยนะครับและนี่เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เกมรุกประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอาร์เซนอลยิงตรงกรอบได้เพียงแค่ สอง ครั้งในเกมนี้ครับซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ถ้านับรวมเกมนี้ไปด้วยก็จะเป็น ห้า นัดแล้วนะครับที่ ไม่สามารถยิงคู่แข่งเกิน สอง ครั้งตรงกรอบได้นะไม่ไม่ไม่ได้นับไอ้ที่ไม่ตรงกรอบนะอ่ะก็ก่อนหน้านี้ครับก็กับเชลซีใน คาราบาวครับก็ยิงตรงกรอบ สอง ครั้งนะครับแล้วก็กับเอเวอร์ตันยิงตรงกรอบ สอง ครั้งนะครับกับบูฟนะครับยิงตรงกรอบ สอง ครั้ง แล้วก็กับลิเวอร์พูลยิงตรงกรอบ หนึ่ง ครั้งนะครับก็รวมเกมนี้ก็ถือว่าเป็นประสิทธิภาพเกมรุกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็ถึงตรงนี้นะครับอาร์เซนอลครับเล่นมา ยี่สิบหก นัดนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี ห้าสิบเจ็ด คะแนน รองจ่าฝูงครับแมนซิตี้เล่นเท่ากันนะครับ ยี่สิบหก นัดมี ห้าสิบสาม คะแนนอาร์เซนอลนำอยู่ สี่ แต้มนั่นเองนะครับเกมถัดไปของอาร์เซนอลนะครับสุดสัปดาห์นี้จะเล่นในบ้านเจอกับวีแกนนะครับในเกมฟุตบอล เอฟ เอ คัพและหลังจากนั้นครับจะไปเล่นเกมกลางสัปดาห์ในคืนวันพุธหน้านะครับจะไปเยือนวูฟครับแล้วก็สุดสัปดาห์ครับจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในศึก North London Derby Match นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วก็เตะกันอีกทีหนึ่งก็มีเว้นในในระหว่างท็อตแนมกับเชลซีเนี่ยได้เว้นกลางสัปดาห์นะครับไม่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 มีโปรแกรมกลางสัปดาห์ตรงนั้นนะก็อาจจะได้เรียกได้ว่าได้พักเต็มๆนั่นเองนะแต่ว่าถึงตรงนี้เนี่ยโหสถานการณ์ก็ ตัวผมแล้วกันนะอันนี้ผมขออนุญาตพูดในมุมมองผมบ้างแล้วกันนะผมรู้ว่าแฟนบอลหลายคนเริ่มรู้สึกใจสั่นรู้สึกว่ากูเสียวแล้ว เฮ้ยแม่งเดจาวูนะครับมาเอาอีกแล้วก่อนแข่งนักเตะเจ็บนะไคฮาแวร์ตเจ็บนะเข้าสู่ตำราเดิมแล้วเว้ยนะครับแล้วก็เริ่มสะดุดเสมอเว้ยเริ่มมีผลการแข่งขันที่แบบไม่ได้สามแต้มแล้วเว้ยนะครับแล้วก็คู่แข่งอย่างซิตี้เครื่องติดนะครับเอาเล่าชนะรัวๆนะครับไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วไม่มีทีท่าว่าจะผ่อนเลยนะครับมันก็ใจสั่นก็ได้มันก็โวกเวกโวยวายขึ้นมาได้นะครับซึ่งผมเข้าใจทุกคนจริงๆนะเป็นเรื่องปกติผมก็เป็นนะครับและไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยนะเพราะว่าโหเราคอเดียวกันหัวอกเดียวกันเนี่ยมึงเป็นรองแชมป์กันมาตั้งสามปีอ่ะเหตุการณ์มันก็คล้ายๆแบบนี้มีคนสำคัญบาดเจ็บอ่าแล้วก็ฟอร์มเริ่มสะดุดอ่านำนำอยู่ก็โดนแซงเนี่ยมันจะมันจะเกิดอย่างเงี้ยเนี่ยมีนักเตะบาดเจ็บนะฟอร์มสะดุดอ่าแล้วก็โดนแซงเนี่ยตอนนี้เริ่มเกิดทั้งสองอย่างแล้วนะครับมีนักเตะบาดเจ็บนะเริ่มแล้วนะแต่ว่าก็หายกลับมาแล้วนะ นะฮะแล้วก็เริ่มสะดุดอ่ะเริ่มสะดุดหนึ่งนัดกูใจเสียแล้วกูใจไม่ดีแล้วแล้วก็เริ่มกลัวโดนแซงแต่ว่าไอ้โดนแซงยังไม่เกิดขึ้นเพราะเรายังนำอยู่สี่แต้มนะครับก็ตรงนี้อยากบอกเพื่อนพี่น้องสาวก The Gunners ด้วยกันนะครับใจร่มๆพวกเรานะครับก็ ผมเชื่อว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของเราแน่นอนนะครับด้วยวิธีการเล่นด้วยขุมกำลังที่มันเรียกว่ามีมากกว่าทุกๆปีนะครับวิธีการที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็คู่แข่งก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ว่ากันไปทีละนัดทีละนัดทีละเกมทีละเกมแบบนี้แหละนะผมเชื่อว่าเราน่าจะมีความสุขในบั้นปลายท้ายฤดูกาลนี้นะแต่ว่าก็ จะไปฟันธงว่าชัวร์มันก็ไม่ชัวร์หรอกเนาะมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับมันมันแบบนี้แหละมันถึงสนุกฟุตบอลมันถึงมันนะถ้าอะไรที่มันแบบโอ้ยได้ รู้เป็นแชมป์ทุกปี ชื่อปูปินโตกันอะไรอย่างเงี้ยไม่สนุกเรียกว่าเรียกว่าหัวกันนะนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบเป็นแบบนี้แหละมันถึงสนุกสบายใจดูกันไปเรื่อยๆครับติดตามไปเรื่อยๆครับอ่ะคิดเห็นอย่างไรเกมนี้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ